สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่เริ่มเล่น อาร์ ซี นะครับ ว่าการบังคับ รีโมทเนี่ยทำยังไงนะครับ อันนี้เราก็จะมา สำหรับท่านที่ใช้ ตัวมาลินนะครับของ อาร์ ซี โฟร์ body แข็งครับ เดี๋ยวจะแนะนำว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ สำหรับอันดับแรกเลยก็คือตัว แบตไอตัวชาร์จ นี่ก็คือตัวชาร์จ กับตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็เป็น เอ็น ไอ เอ็ม เอช นะครับ ความจุ สามพัน มิลลิแอมป์ เจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ นี้เวลา เสียบชาร์จเนี่ย เดี๋ยวพาไปเสียบดู นะครับ เครื่องชาร์จที่เขามีมาให้ แล้วก็เสียบ เสียบปุ๊บ ไฟสีเขียวนี่จะโชว์นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอา แบตเตอรี่ มาเสียบ เสียบเข้าไป ปุ๊บ ก็ไฟสีแดงจะติด ถ้าแบตเตอรี่เต็มก็คือ แบตเตอรี่ตรงเนี้ย ไฟก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ก็ ตัวแบตเตอรี่กับเครื่องชาร์จนะครับ ก็เป็นแบบนี้ ข้อควรระวังนะครับ ก็คือถ้าเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่ไม่ว่า ชาร์จแบตอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ควรจะอยู่กับมันด้วย ไม่ใช่ชาร์จแล้วแบบออกไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งที่มัน มันเกิดไม่ตัดเนี่ย เดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับ อันนี้เวลาคอยสังเกตว่าเวลาเราชาร์จตัวแบตเตอรี่เนี่ย มันจะอุ่นนะครับ อุ่นอุ่นอุ่นจนแบบว่าพอเต็มเต็มเนี่ยมันก็จะ อุ่นมากเกือบเกือบร้อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราชาร์จไปสักพักหนึ่งเอ๊ะแบบว่ามันยังไม่เต็มสักทีมันนานมากแล้ว ไปจับดูแล้วมันร้อนจี๋เนี่ย แนะนำให้ดึงออกเลยนะครับ เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยบางทีมันก็อาจจะตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะฮะ อันนี้พูดถึงทั่วทั่วไปนะ แต่อันนี้อันนี้มันตัดอยู่แล้ว ตัดอยู่แล้วนะครับ ก็ สำหรับ ข้อแนะนำสำหรับแบตเตอรี่ก็มีประมาณนี้นะครับ สามพัน มิลลิแอมป์เนี่ยผมว่าก็ใช้เล่นได้ นานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องรถต่อนะครับ รถก็ แกะอันดับแรกก็คือมีจุด ที่จะต้อง ไขน็อตออกก็คือจะมี สี่ มีน็อตนี้สี่ตัวนะครับ น็อตนี้จะมีหนึ่ง สอง นะครับ ที่เราต้องไขออก นะฮะ ไขเลยก็ได้ ไขออกมา ก็ใช้ หกเหลี่ยม เอ็ม สอง นะครับ สองจุดศูนย์ ผมไขไว้คร่าวๆแล้ว ข้างละสองตัวนะครับ คือน็อตตัวนี้จะมีสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม อีตัวเนี้ยไว้สำหรับยึดกระบะหลัง ให้ติดกับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะถอด body ก็มีแค่หนึ่งตัว สองตัว ฝั่งนู้นอีกสองตัว แล้วก็คลิปตัวนี้อีก สองตัว ก็ดึงออก แล้วก็ยกออกเลย นะครับ นี่ ก็เนี่ยน็อตที่ชี้ให้ดูก็คือมันจะ นี่นะน็อตตัวนี้ มันก็จะไว้ยึด body ไม่เกี่ยวนะครับ เราแค่สองตัวนี้ ซึ่งน็อตสองตัวมันก็จะเข้าไปยึดกับตรงนี้นะครับ จุดนี้กับจุดนี้ สองอัน นะ ก็น็อตทั้งหมดมีสี่ตัวนะครับ ที่ยึด body แล้วก็คลิปข้างหลังที่ตรงกระบะสองอันนะครับ ก็ตัวปลั๊กนะครับ ปลั๊กของแบตเตอรี่ก็มีมาให้ อันนี้เขาเรียก เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ เอ็กซ์ ที หกสิบ นี่ก็ใช้แบบนี้ เมื่อก่อนเนี่ย อาร์ ซี โฟร์ ก็ จะใช้เป็นปลั๊กดีนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดแล้ว แบตเตอรี่ที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะใช้แบบนี้หมด มันก็จะจ่ายไฟได้ดีแล้วก็มันแน่นดีนะครับ จากนั้นก็มาตัวรีโมทนะครับ นี้รีโมท เอ็กซ์ อาร์ สาม นะครับ รหัสของมันนะครับ เอ็กซ์ อาร์ สาม ก็ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่แล้วก็ แบตเตอรี่ อาร์ ซี โฟร์ ก็มีมาให้นะครับ มีมาให้ยันแบตเตอรี่ใส่รีโมทเลยนะครับ ครบเลย พร้อมเล่นของจริงนะฮะ ใส่นี้ใส่ได้สี่ก้อนนะครับ อันนี้ผมก็ ใส่แบตเตอรี่ของผมไปนะฮะ เดี๋ยวให้เจ้าของเขาไปใส่เอาเอง อ่าก็ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการ ใช้รีโมทนะครับ เอ็กซ์ อาร์ สาม นี่ receive ก็กันน้ำด้วยนะครับ แต่ตัวรีโมทไม่กันนะครับ โดนฝนพังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเกียร์เดียวนะครับ นี่เป็น speed นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมา ใส่แบตเตอรี่นะครับ อ่า อันดับแรกสำหรับการใช้ รีโมทนะครับ หลังจากใส่แบตเตอรี่เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็เปิดก่อน เปิดตรงนี้ on off นี่ก็เปิดรีโมท อ่า ตรงนี้ ไฟมันก็จะโชว์นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เราก็เสียบปลั๊กที่ ตัว รถนะครับ เสียบปลั๊กที่รถ ปึ๊บ แล้วก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ มันจะดังปี๊ดปี๊ดสองทีนะครับ แล้วค่อยแล้วค่อยตรงนี้มีไฟ แล้วก็เราค่อย ค่อยเริ่มบังคับนะครับ อันดับแรกสำหรับการที่ ใช้รีโมทเนี่ยเราก็ พอใส่เข้าไปแบตเตอรี่เปิดเปิดเสร็จ เราก็อันดับแรกก็หมุนก่อน หมุนตัวนี้นะครับ ซ้ายขวา นะครับ หมุนเข้าหาตัวนะครับ ก็ล้อมันจะบิดไปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวงง อย่างนี้ นี่ถ้าหมุนเข้าหาตัว ล้อมันก็จะทางซ้าย หมุนทางขวา หมุนไปเนี้ยหมุนหมุนเอาหมุนตามเข็ม ล้อมันจะบิดไปทางขวา หมุนทวนเข็มล้อจะบิดไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในนี้ก็จะมี ตัว ตัว อันนี้ที่เขียนว่าตัวแรกก่อนแล้วกัน ตัวนี้เขียนว่าไอตัว ที เอช trim นี้นะครับ ตอนนี้เขาตั้งมันจะมีลูกศรอยู่นะฮะเนี่ยอยู่ใน รีโมท ตั้งไว้ให้มันตรงกับไอตัวสีขาวๆนี่ครับ ถ้าเราหมุน หมุนไปนิดนึง หมุนไปทางซ้ายนะครับ หมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางซ้ายรถจะถอยหลังนะครับ รถจะถอยหลังเองนะครับ โดยที่ไม่ไม่ได้แตะรีโมทไปเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เหนี่ยวไกนะครับ ถ้าหมุนไปทาง ขวาเดินหน้า รถมันจะเดินหน้าเองนะครับเนี่ย จะเดินหน้าเอง ก็ดีที่สุดก็ เอาไว้ ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน สำหรับรีโมทก็เอาไว้ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ อ่าตรงนี้ ตรงกลาง อันดับสองก็คือตัว ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราหมุนซ้าย นะล้อล้อมันก็จะ บิดไปทางซ้าย หมุนขวาก็บิดไปทางขวา เราก็ไว้กลางๆนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยคล้ายๆเอาไว้เอาไว้เป็นตัวตั้งศูนย์ล้อนะครับ สมมติว่า ล้อมัน อย่างนี้ แล้วเราวิ่งวิ่งดูแล้วแบบว่าเอ๊ะดูแล้วมันเบี้ยวๆเราก็ดูว่าเราจะตั้งล้อไปซ้ายหรือไปขวาให้ให้ให้รถมันตรงนะครับ นี่คือไว้ตั้งศูนย์ล้อนะครับ ตัวนี้ ด้านขวานะครับ ซ้ายนี่คือเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวซ้ายเนี่ยกลับมาอีกนิดนึงตัวซ้าย เวลาหมุนเนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดว่าลองสังเกตนะครับ เวลา เอาไปใช้เสร็จ เราหมุนมาทางซ้ายหรือทางขวาก็แล้วแต่นะแล้วค่อยๆหมุน พอหมุนปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงอีตรงสปีดนะครับ ถ้าเราหมุนมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม เสียงก็จะเงียบ ถ้าหมุนขวานิดนึง ก็จะมีเสียงปี๊ดเล็กๆนะครับ เป็นบีบเล็กๆ ยาวๆ เราก็ พยายาม ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับ สรุปว่าอันขวานี่ไว้ตั้งศูนย์ล้อนะครับ ทางซ้ายนี่ก็คือไว้เดินหน้าถอยหลัง ซึ่งก็ตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ L แปลว่า left นะ left ก็คือซ้าย R ก็คือ right ขวานะครับ อันนี้เราไว้ตั้ง ตัวล้อให้มันเลี้ยวแคบหรือเลี้ยวกว้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ตัวล้ออันนี้ อ่า ปกติอันนี้อันนี้ผมผมตั้งไปแล้วนิดนึงนะครับ นี้เวลา เลี้ยวมันก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เลี้ยวแคบมากนะครับ สมมุติเอา ทางซ้ายก่อนทางซ้ายหมุนปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันเลี้ยวเยอะๆเลยนะ มันจะสังเกตเห็นเลขสิบใช่ไหมครับ แล้วก็หมุนไปทางสิบเลย หมุนไปสุด จนหัวลูกศรเนี่ย ชี้ไปที่เลขสิบ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยวปุ๊บเนี่ย ดูนะมันจะ เลี้ยวปุ๊บมันจะชนแหนบเลยนะครับตอนนี้ ชนแหนบ ซึ่งเยอะไปนะครับ ชนแหนบ เลี้ยวซ้ายปุ๊บชนแหนบเลย ชนแหนบ อีล้อนี่ก็ชนแหนบตรงทางข้างหลังนี่ก็ข้างหลังก็ชนแหนบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ตั้งไว้ ตามใจชอบนะฮะแต่ว่าก็อย่าสิบมันเยอะไปนะครับเราก็ลดลงมาหน่อย ลดลงมาอาจจะประมาณสัก นิดนึง ค่อยๆปรับเอานะครับ แล้วก็เลี้ยวอ่าก็ยังชนอยู่นะครับยังชนอยู่ ชนอยู่ อ่าก็ลงประมาณนี้ ก็เลี้ยวมันก็ ก็จะมีระยะห่างอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้ก็อันนี้เป็นข้อแนะนำเพราะฉะนั้นเวลาคนเล่นก็ เอาไปปรับกันเองนะครับว่าอยากจะเลี้ยวมากเลี้ยวน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเยอะหมุนเยอะ ก็ยิ่งชิดก็จะชนแหนบนะครับ เอาประมาณนี้พอ นะฮะแล้วก็ข้าง ข้าง ขวาก็เหมือนกันนะครับข้างขวา ตอนนี้เวลาเลี้ยวน้อยก็ก็เนี่ย ยัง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 เลี้ยวได้อีกนะครับแล้วก็ปรับ หมุนไปทาง ลูกศรนะปรับหมุนไปทางลูกศรข้างหน้า ได้อีกนิดนึง ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ก็จะเลี้ยวได้เยอะขึ้นนะครับ จากโรงงานมาเขาตั้งมาไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นตัวตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้ปุ่มปุ่มกลางนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับการ นี่เขาตั้งมาจากโรงงานก็คือตั้งไว้ชี้ไปที่เลขสิบเลยนะครับ ทั้งสองอัน เพราะว่าอันนี้เอาไว้สำหรับการเหนี่ยวไกนะครับ สมมติอันดูนะ เมื่อถ้าเกิดเราเหนี่ยวไกแตะไปนิดเดียวปุ๊บ เดินหน้าเนี่ย รถมันก็จะไปไปเลย หรือว่าถอยหลัง เหนี่ยวไปนิดนึง มันก็จะไปเลย แต่ถ้าเราเอาลองหมุนกลับมาตรงนี้นะครับ หมุนกลับมาให้ชี้ตรงเลขศูนย์เลย ทั้งสองอันเลยนะครับ เดินหน้าถอยหลัง ชี้เลขศูนย์ปุ๊บ กด กด ไม่ไปเลยนะครับ ไม่ไปเลย แต่ถ้าอยากจะให้มันขยับนิดนึง เราอาจจะเอาลงมาสักครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็ตรงนี้ นี่ ก็คืออันเนี้ยมันเอาไว้ปรับระยะนิ้วนะฮะ เราเหนี่ยวไกเนี่ย สมมุติถ้าเกิดว่าเราปรับไอ้ตรงนี้ลงมาครึ่งเดียวนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ต้องถึงเลขสิบ เวลาเหนี่ยว มันก็จะมีระยะ เหนี่ยวแล้วลึก ลึก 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 ยังไม่ ยังไม่ขยับนะครับ ลึกเข้ามา ลึก อ่า ลึกเข้ามา มันถึงจะ มันถึงจะเดินหน้า หรือจะถอยหลังได้นะครับ ก็ดันหน้า ดัน ดัน ดันไปเรื่อย ดันไปโอ้เยอะมากเลยกว่าจะถอย เพราะฉะนั้นเนี่ย จากค่าจากโรงงานมาเนี่ย เขาจะปรับให้สุดเลย สุดนี้ ชี้ไปที่เลขสิบ เพราะฉะนั้น เพราะว่าเวลาเราแตะนิดเดียวมันก็จะไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนนะครับ อ่า อันต่อไปนะครับก็คือตัวนี้ ตัวปุ่ม ปุ่มอันนี้นะครับ ปุ่มอันนี้ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวเราลองจะปรับดูนะครับ ปรับจืดดันมา อันนี้ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนการเลี้ยวซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ เนี่ย ปกติเราเดินหน้าปุ๊บ มันก็จะ ไอ้เวลาเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ย จะเป็นแบบหนึ่ง สมมุติ อ้าว หมุนตามเข็ม เลี้ยวซ้าย หมุนทวนเข็ม อ่า หมุนตามเข็มเลี้ยวซ้ายนะครับ หมุนตามเข็มเลี้ยวซ้าย แต่ถ้าเกิดปรับตรงนี้ ปุ๊บ มาทางซ้าย เหมือนค่าจากโรงงาน หมุนตามเข็มเป็นขวานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะถนัดนะครับ นี่ สำหรับตัวนี้ ก็เอาไว้ เดินหน้าถอยหลังเหมือนกันก็คือ ตอนนี้ปกติเนี่ยมันจะเป็นอยู่อยู่ฝั่งขวาสุดนะครับ ก็เวลาเราเหนี่ยวปุ๊บ มันก็จะเดินหน้า ดันมันก็จะถอยหลังแต่ถ้ากดตรงนี้ สับไปทางซ้าย อันนี้เราเหนี่ยวเดินหน้า มันจะถอยหลังแทนนะครับแล้วก็ดันมันก็จะเดินหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้ในตำแหน่งนี้นะครับนี่ตำแหน่งนี้ ก็คือ ตำแหน่งปกตินะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับการใช้รีโมท รถ อาร์ ซี โฟร์ รุ่นนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ